ครม.รับทราบอัตราจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดจ่ายตันละ 92 บาท สวัสดีครับ Anews Time นำข่าวสารเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยมาฝากกันนะครับ วันนี้อังคารที่ 9 มิถุนายน 2563 ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ขณะนี้คณะรัฐมนตรีรับทราบอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยในโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตฤดูการผลิตปี 2562/63 ตามที่คณะรัฐมนตรีได้เคยอนุมัติในหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ให้ความช่วยเหลือด้านปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อย ในแนวทางที่เหมาะสมและเป็นไปตามพันธกรณีภายใต้องค์การการค้าโลก 2. เป็นการจูงใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดนำส่งโรงงานเพิ่มขึ้น ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการเผาอ้อย อันเป็นสาเหตุการเกิดฝุ่นละอองที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับอัตราการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เห็นชอบในครั้งนี้แบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือในวงเงิน 6,500 ล้านบาทสำหรับชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานทุกรายในอัตราตันละ 85 บาท รายละไม่เกิน 5,000 ตัน และวงเงิน 3,500 ล้านบาท สำหรับช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานทุกต้นอ้อยในอัตราตันละ 92 บาท ตามมาตรการแก้ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 จากการเผาอ้อย รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่ารัฐบาลมีความห่วงใย ต่อความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งปัจจุบัน ที่ประสบปัญหาภัยแล้งทำให้ผลผลิตอ้อยตกต่ำลงมาก มีปริมาณอ้อยเข้าหีบเพียง 74.89 ล้านตัน เฉลี่ย 7.25 ตันต่อไร่ จากที่คาดการไว้ 100 ล้านตัน เฉลี่ย 9.16 ตันต่อไร่ และต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 1,419 บาทต่อตัน จากเดิม 1,110 บาทต่อตัน โครงการช่วยเหลือนี้คาดว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้กว่า 300,000 ราย ครับและนี่ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับที่จะได้ดำเนินการ ช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนนะครับส่วนในคลิปนี้ก็เป็นพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยที่ ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งนะครับต้นทุนก็เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย300 กว่าบาทต่อตัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญ เป็นมาตรการที่จะ ช่วยเหลือลดปัญหาในการ เผาอ้อยนะครับซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าทางคณะรัฐมนตรีหลังจากรับทราบอัตราการจ่ายเงิน ที่ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงแล้วนะครับว่า จะมีการอนุมัติ เคาะจ่ายเงินจริงๆได้เมื่อไหร่นะครับ ทาง Anews Time หากมีข้อมูลเพิ่มเติมประการใดจะรีบนำมารายงานให้ทราบ ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมนะครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพร้อมทั้งสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจาก Anews Time โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ